สวัสดีครับ FC วันนี้วันที่ 6 พฤษภา 2566 นะครับ วันนี้เราก็มาชมกันว่าแร่ที่เราค้นพบใต้รังปลวกนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะออกประกายรุ้งนะครับ ออกเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราพบเจอได้ใต้รังปลวกนะครับ พบเจอได้ใต้รังปลวกนะครับ ก็เป็นอีกวันหนึ่งเป็นวันที่ 6 พฤษภา 2566 นะครับ 2566 วันนี้เราก็ได้มาไลฟ์อีกรอบหนึ่งนะครับ จะให้ชมความสวยงามของแร่โคตรปลวกอยู่ใต้รังปลวก แต่เป็นสายแร่เขาอึมครึมนะครับ เป็นสายแร่เขาอึมครึมนะครับ ประกายก็จะออกแวววาวลักษณะแบบนี้ ถ้าโดนกับแสงแดดนะครับ ถ้าโดนกับแสงแดดนะครับ ก็จะมีความประกายแวววาวสวยงามนะครับ มีน้ำเงินแดงเหลืองเขียวนะครับ อยู่ในก้อนเดียวกันนะครับ เราก็จะให้ชมกันนะครับ แต่ละก้อนแต่ละชิ้นนะครับ ว่าสีสันออกเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ นี่คือเป็นสายแร่ของเขาอึมครึมนะครับ แต่ว่าเราพบเจอได้ใต้รังปลวกนะครับ เราพบเจอได้ใต้รังปลวกนะครับ สีสันก็จะออกประกายแวววาวนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เข้าแสงพลิกไปพลิกมาก็จะออกประกายลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ นี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ อย่างว่าเราค้นพบใต้รังปลวกเนี่ย ก็มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว ทีนี้แร่ได้มาก็มีความสวยงาม มีความงดงาม เป็นสายแร่ของสายแร่เขาอึมครึม ของเราก็อยู่จังหวัดกาญจนบุรีเช่นกันนะครับ เราอยู่จังหวัดกาญจนบุรีเช่นกันนะครับ เราก็อยู่จังหวัดกาญจนบุรีเช่นกัน ลักษณะก็จะแตกต่างกันออกไป ถ้าแสงแดดเข้ามาก็จะมีประกายอย่างนี้นะครับ มีประกายนะครับ เพราะว่าบางครั้งว่าโดนแดดบ้างไม่โดนแดดบ้างนะครับ ถ้าโดนแดดก็สีก็ประกายรุ้งนะครับ ออกประกายรุ้งนะครับ สายรุ้งเขียวนะครับ ที่เราพบได้ใต้รังปลวกนะครับ พบได้ใต้รังปลวกนะครับ คลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมฝากติดตามชมด้วยนะครับ หาของแปลกๆสวยๆอย่างนี้นะครับ สวัสดีครับ